บทที่ 15 ไม่ว่าจะพยายามเป็นร้อยครั้งก็ยังไม่สามารถชนะพี่สาวได้ ทันทีที่กอบโกยเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดงทั้งหมดลงในถุงของเขาแล้วดวงตาของเขาก็จับจ้องไปที่พื้นหญ้าซึ่งมีดาบยาวแวววาวเล่มหนึ่งนอนอยู่นั่นคือดาบของราชาก็อบลินหมวกทองเขายกมือขึ้นหยิบดาบยาวขึ้นมาเมื่อปัดดาบเล็กน้อยคุณสมบัติของมันก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า กับแค้นใจไม่มีสิ้นสุด พลังโจมตี 4580 พลังชีวิตบวก 33 เอฟเฟกต์พิเศษทำความเสียหายแบบกระจาย 10 หน่วยในระยะ 2 หลารอบเป้าหมาย ต้องการเลเวล 20 ประวัติของดาบ ดาบนี้ถูกเรียกว่ากับแค้นใจไม่มีสิ้นสุดราชาก็อบลินผู้สูญเสียคนรักสุดที่รักใช้เวลายาวนานฝึกฝนตนจนล้างแค้นสำเร็จเขาได้ดาบนี้จากการนำกระดูกสันหลังของศัตรูตัวฉกาจมาหลอมรวมกับเหล็กกล้าจากเทือกเขาเทียนซานแม้ศัตรูจะตายไปแล้วแต่ความเจ็บบอดจากการสูญเสียยังคงตราตรึงใจเขาไม่มีวันลบเลือนเขาจึงตั้งชื่อดาบนี้ว่ากับแค้นใจไม่มีสิ้นสุดเพื่อสื่อถึงความแค้นที่ไม่มีวันสิ้นสุด ติงจี้หลินขมวดคิ้วรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังโกงเกมยังไงอย่างนั้น ดาบเล่มนี้มีพลังชีวิตเพิ่มเข้ามาพอดีกับคุณสมบัติพลังโจมตีของดาบจินสือเจี้ยนที่เพิ่มพลังโจมตี 35 หน่วยนอกจากนี้เอฟเฟกต์พิเศษของมันคือทำความเสียหายแบบกระจาย 10 หน่วยส่วนจินสือเจี้ยนนั้นมีเอฟเฟกต์เจาะเกราะ 8 หน่วยทั้งสองอย่างไม่ขัดแย้งกันเลยเหมาะสมกับการหลอมรวมเข้าด้วยกัน จะรออะไรอีกล่ะ หลอมรวมให้ข้าเดี๋ยวนี้เลย ทันทีที่เขาวางดาบจินซือเจี้ยนและกับแค้นใจไม่มีสิ้นสุดลงในหน้าต่างหลอมรวมดาบจินสือเจี้ยนถูกวางเป็นดาบหลักเพื่อรักษาชื่อไว้ส่วนกับแค้นใจไม่มีสิ้นสุดแม้จะทรงพลังมากแต่ก็เต็มไปด้วยความแค้น ทันใดนั้นสองอาวุธชั้นยอดระดับทองชนเข้าหากันอย่างรุนแรงแสงสีทองสว่างจ้าจนแทบมองไม่เห็นและต่อมาดาบจินสือเจี้ยนใหม่ก็ปรากฏตรงหน้ามีคุณสมบัติที่ระเบิดพลัง จินสือเจี้ยน พลังโจมตี 55115 พลังโจมตีบวก 35 พลังชีวิตบวก 33 เอฟเฟกต์พิเศษเจาะเกราะลดค่าป้องกันของเป้าหมาย 8 หน่วย เอฟเฟกต์พิเศษทำความเสียหายแบบกระจาย 10 หน่วยในระยะ 2 หลา คุณสมบัติหลอมรวมสำเร็จ ต้องการเลเวล 20 ประวัติดาบ จินสือเจี้ยนเคยเป็นดาบประจำตัวของวีรบุรุษเผ่ามนุษย์คนหนึ่งแต่ต่อมากลับถูกหมูป่าราชาฆ่าและดาบก็ถูกทิ้งไว้กลางป่าร้าง เฮ้อ ติงจี้หลินหายใจออกอย่างโล่งอกแต่ก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นดาบจินสือเจี้ยนในมือของเขานั้นมีพลังราวกับดาบเทพเจ้าเลยทีเดียวแม้ว่าเกมจะเพิ่งเปิดมาเพียง 9 ชั่วโมงเท่านั้น ในขณะที่เขากำลังปลื้มปริ่มสุดขีดตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งแวววาวอยู่ในพุ่มหญ้าเมื่อเขามองดูอย่างใกล้ชิดเขาก็แทบจะตบต้นขาของตัวเองมีแหวนสีทองวางอยู่ในพุ่มหญ้าเกือบจะถูกมองข้ามไปแล้ว เขารีบหยิบแหวนขึ้นมา ทันใดนั้นความอบอุ่นก็แผ่ซ่านไปทั่วมือของเขา แหวนวงนี้มีดีไซน์ที่แปลกตาทำจากทองคำแท้ตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ขวานทองแดงที่หักซึ่งให้ความรู้สึกน่าเกรงขามนี่คือขวานที่เผ่าก็อบลินใช้ต่อสู้กันในทุกๆวัน หัวใจของติงจี้หลินเต้นรัวไม่หยุดนี่มันแหวนระดับทองช่างน่าทึ่งจริงๆเขาปัดแหวนเบาๆและคุณสมบัติของมันก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า แหวนก็อบลิน พลังโจมตีบวก36เอฟเฟกต์พิเศษดูดเลือดบวก2ต้องการเลเวล 20 เมื่อเห็นคุณสมบัติของแหวนทองคำในมือติงจี้หลินรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นความดีใจอย่างรุนแรงความผิดหวังคือแหวนทองคำระดับสูงนี้มีโอกาสเพิ่มค่า critical และดูดเลือด2อย่างแต่ตามความทรงจำในอดีตแหวนทองคำมีค่า critical และดูดเลือดสูงสุดคือบวก2ซึ่งจะถือเป็นของที่สมบูรณ์แบบแต่ความมาดีใจคือค่าดูดเลือดบวก2นั้นตรงกับความต้องการของเขาในขณะนี้หากไม่มีค่าดูดเลือดนี้แผนการในการฟาร์มและ level up หลังออกจากหมู่บ้านผู้เล่นใหม่จะกลายเป็นความฝันที่ไม่สามารถเป็นจริงได้ ปั๊บเขาสวมแหวนทองคำเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ในขณะนี้สถานะส่วนตัวและพลังต่อสู้ของติงจี้หลินสูงขึ้นถึงระดับที่น่าทึ่งและเริ่มมีลักษณะของผู้เชี่ยวชาญ ลมแห่งมรดกแห่งเว่ยอู ระดับ 22 การโจมตี 188335 การป้องกันกาย 172 การป้องกันเวท 146 พลังชีวิต 5300 ค่า critical 0 ค่าดูดเลือด 2 ค่า lucky 3 ค่าชื่อเสียง 5,000 พลังต่อสู้ 722 ตอนนี้ในหมู่บ้านเหมยหลินมีผู้เล่นเกือบหมื่นคนระดับสูงสุดเพียง 18 เท่านั้นและในตารางอันดับพลังต่อสู้เสียนหยวนต้าผานมีพลังเพียง 372 จุด ดังนั้นพลังต่อสู้ของติงจี้หลินสูงกว่ามากถึง 400 จุดซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้น ได้เวลาแล้วเขาหายใจเข้าลึกๆและคิดว่าเขาต้องกลับไปจัดการกับเรื่องต่างๆก่อนที่จะออกจากหมู่บ้านผู้เล่นใหม่และไปที่เมืองใหม่ ฟุบเวลาประมาณ 10 โมงเช้าหมู่บ้านผู้เล่นใหม่ยังคงมีชีวิตชีวา ติงจี้หลินนำอาวุธต่างๆเช่นดาบปาดงและไม้เท้าสไลด์ไปขายที่จุดจำหน่ายโดยตั้งราคาเป็นแบบประมูล2 ชั่วโมงเพื่อให้ได้กำไรมากที่สุดหากรอถึงวันพรุ่งนี้อาจทำให้ของเหล่านี้ลดราคา ลุงประมุขเขาเดินไปหาหัวหน้าหมู่บ้านและทำทีเป็นเด็กดีตอนนี้ฉันระดับ 20 แล้วอยากไปเที่ยวที่ไกลๆกรุณาเขียนจดหมายแนะนำให้ฉันด้วย ได้เลยหัวหน้าหมู่บ้านยิ้มและกล่าวนักเดินทางการเติบโตของเจ้าทำให้ฉันประทับใจนี่คือเกียรติยศของเจ้าจุดหมายถัดไปของเจ้าคือเมืองถาวฮวาซึ่งที่นั่นจะช่วยให้เจ้าฝึกฝนตัวเองได้ดีขึ้น จากนั้นติงจี้หลินได้รับภารกิจจดหมายแนะนำตัวที่ต้องนำไปส่งที่เมืองเพื่อรับการรับรองจาก NPC ไม่เช่นนั้นจะไม่มีสถานะในโลกนี้และอาจพลาดภารกิจของอาณาจักร ติงจี้หลินพยักหน้าและรับจดหมาย สถานีขนส่งอยู่ด้านนอกเมื่อส่งจดหมายก็จะสามารถเรียกรถม้าได้ซึ่งการเดินทางจะใช้เวลา 4 ชั่วโมงภายในเกมและเขาสามารถใช้เวลานั้นนอนพักผ่อนได้ นี่คือเหตุผลที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ต้องรีบเลเวลถึง 20 ภายในวันแรกเพราะหากรอถึงวันถัดไปจะเสียเวลาหรือทำให้ต้องออนไลน์นานขึ้น แต่ติงจี้หลินยังไม่อยากออกไปเขามองไปที่บ่อใกล้ๆที่มีพ่อค้าขายน้ำยาที่ยืนอยู่ซึ่งเป็นที่ที่ผู้เล่นมักจะไปซื้อน้ำยาและมันไม่ใช่เขตปลอดภัยทำให้ผู้เล่นบางคนถูกโจมตีตายขณะซื้อน้ำยา เมื่อเข้าถึงถาวฮวาเจิ้นระดับของมอนสเตอร์จะสูงขึ้นผู้เล่นจะต้องใช้น้ำยามากขึ้น ดังนั้นการซื้อจำนวนมากจึงเป็นสิ่งจำเป็นในการอยู่รอด ติงจี้หลินซึ่งกำลังขัดสนได้เกิดความคิดว่าถ้าฆ่า NPC นี้จะมีโอกาสได้รับไอเทมยาไหม ตามทฤษฎีแล้วไม่มีปัญหาแต่ผลที่ตามมาคือ NPC จะต้องรอถึง2ชั่วโมงจึงจะรีเซ็ตใหม่ซึ่งมันอาจทำให้ผู้เล่นคนอื่นเสียโอกาสไปบ้าง เขาคิดดูแล้วว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่เท่าไหร่และในที่สุดก็ตัดสินใจเดินเข้าไปหาพ่อค้ายา NPC ตรวจดูสถานะของพ่อค้าซึ่งเป็น NPC ระดับ 20 มีพลังชีวิตเพียง 5,000 หน่วยเมื่อเริ่มโจมตีก็จะมีการ์ดเข้ามาจับกุมทันทีเขาจึงต้องคิดให้ดี ติงจี้หลินดึงดาบออกมาแล้วฟันพ่อค้ายาไม่หยุด อย่าโกรธฉันเลย ฉันจนเกินไปจริงๆดาบฟาดฟันไม่หยุดทำให้ตัวเลขความเสียหายลอยขึ้นมาเรื่อยๆเฮ้ยพ่อเธอหนุ่มน้อยพ่อค้าอยากมือขึ้นอย่างตกใจเราสองคนไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนเลย แต่ติงจี้หลินไม่หยุดฟันจนในเวลาไม่ถึง10วินาทีพ่อค้ายาก็ล้มลงพร้อมกับเสียงปัง ยาเม็ดจำนวนมากหลุดออกจากร่างพ่อค้าทำให้พื้นเต็มไปด้วยยาระดับกลางที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิต 1,000 หน่วยและยาระดับสูงที่ฟื้นฟูได้ถึง 2,500 หน่วยมีแม้แต่ห่อยาระดับสูงที่มีถึง 20 ชิ้น จากที่ไกลๆกาด NPC คนหนึ่งที่ถือขวานใหญ่ตะโกนเสียงดังใครมันกล้าทำเรื่องชั่วแบบนี้ในเขตของข้า ติงจี้หลินรีบเก็บยาเฉพาะยาระดับสูงเท่านั้นห่อยาระดับสูงที่เขาเก็บได้มีถึง50ห่อพื้นที่กระเป๋า100ช่องเต็มหมดในพริบตา กลุ่มผู้เล่นที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ตกใจเฮ้ยมีคนฆ่าพ่อค้ายารีบไปเก็บยากันเถอะ ทุกคนรีบวิ่งเข้ามาแย่งยาอย่างโกลาหล ติงจี้หลินรีบใช้ไอเทมวาบกลับเมือง ฟุบร่างของเขากลับมาที่จุดวาบในหมู่บ้านมือใหม่แล้วความเกลียดชังที่กาด NPC มีต่อเขาก็รีเซ็ตใหม่กาดที่ตามมาจึงกลับไปด้วยความสับสน ติงจี้หลินเดินออกจากหมู่บ้านเหมือนคนดีแล้วเดินทางไปยังจุดหมายต่อไปทาวน์เฮาส์นั่งเกวียนที่จะใช้เวลา4ชั่วโมงกว่าจะถึงหากเป็นรถไฟฟ้าใช้เวลาแค่10 นาที ติงจี้หลินถอดหมวก VR ออกมาแล้วกินข้าวพักผ่อนวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดเซิร์ฟเวอร์เขาต้องรีบเก็บทรัพยากรให้ได้มากที่สุด นอกจากนี้เขายังมีเรื่องต้องทำอีกจึงหยิบโทรศัพท์ส่งเสียงไปหาเซินปิงเยเว่ผู้ช่วยและเพื่อนสนิทของหลินซีซี ปิงเยเว่พี่นอนหรือยังถ้ายังผมเลี้ยงข้าวมื้อดึกหน่อยมีเรื่องอยากคุย เซินปิงเยเว่ตอบกลับมาอย่างแปลกใจตอนกลางคืนแบบนี้เนี่ยนะแล้วเรียกซีซีหรือยัง ไม่เรียกเฉพาะพี่นะผมมีเรื่องอยากคุยเป็นการส่วนตัว โอเคงั้นเจอกันที่ร้านบาร์บีคิวข้างล่างก็แล้วกัน หลังจากนั้นติงจี้หลินก็ไปที่ร้านบาร์บีคิวเซินปิงเยเว่มากับชุดนอนและเสื้อคลุมเธอแต่งตัวสบายๆเพราะคุ้นเคยกับติงจี้หลินเป็นอย่างดี บทที่16ภารกิจระดับ B ที่แผงขายบาร์บีคิวติงจี้หลินและเซินปิงเย่กำลังกินอาหารเสียบไม้ด้วยกัน ว่ามามีเรื่องอะไรเหรอ เซินปิงเย่กินไปพลางเงยหน้ามองติงจี้หลินด้วยสายตาเล็กน้อยในใจอดไม่ได้ที่จะอยากสั่งเบียร์มาครึ่งลัง พี่สาวอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยปลอดภัย ติงจี้หลินก็กินเสียบไม้ไปด้วยเขากินเนื้อแกะเสียบไม้ทีละไม้อย่างรวดเร็วและหิวโหย วันนี้ฉันมาหาเธอเพราะอยากให้เธอย้ายไปอยู่กับพี่สาวอย่างน้อยก็มีคนคอยดูแลกันมันจะปลอดภัยขึ้นหน่อย หา เซินปิงเย่ขมวดคิ้วเล็กน้อยและกล่าวว่านิสัยของซือซือน่าต้องขอโทษที่พูดตรงๆนะแต่เธอคงไม่อยากจะอยู่ร่วมกับใครหรอก งั้นก็ต้องบังคับแล้ว ติงจี้หลินพูดว่าเธอก็แค่บอกว่าตัวเองไม่ชินกับการอยู่คนเดียว เฮ เซินปิงเย่วางไม้เปล่าลงเงยหน้าและนั่งตรงพลางมองติงจี้หลินด้วยท่าทีจริงจังเจ้าหนุ่มน้อยตกลงเธอกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ทำไมถึงได้ดูแปลกๆขึ้นมา เฮ้อ ติงจี้หลินถอนหายใจและกล่าวว่าฉันจะไม่ปิดบังอีกต่อไปถ้าฉันบอกว่าเคยตายไปแล้วครั้งหนึ่งและติงจี้หลินที่นั่งอยู่ตรงหน้าเธอตอนนี้คือฉันที่เกิดใหม่ฉันได้เห็นสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเว่ยเจิ้งหยางจะฆ่าฉันและหลินซือซือด้วยความอิจฉาในอนาคตเธอจะเชื่อไหม เซินปิงเย่ถือไม้เนื้อวัวอยู่ในมือดวงตาสวยจ้องมองติงจี้หลินอย่างอึ้งๆแล้วหลังจากนั้นก็หัวเราะเบาๆเขียนบทละครอยู่เหรอก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้เลยนะว่าติงจี้หลินจะมีความสามารถแบบนี้ด้วย ก็รู้อยู่แล้วว่าเธอไม่เชื่อ ติงจี้หลินขมวดคิ้วและกล่าวว่าแต่ไม่เป็นไรเธอไม่ต้องเชื่อเรื่องนี้ก็ได้แต่เธอเชื่อใจติงจี้หลินไหม เซินปิงเย่เอนหลังพิงเก้าอี้ด้วยท่าทางผ่อนคลายดวงตาสวยดูหม่นหมองนิดๆรูปร่างสวยงามปรากฏเด่นชัดสร้างบรรยากาศที่ดูเย้ายวนอย่างมากเธอหัวเราะเบาๆและกล่าวว่าอย่างที่เธอว่าฉันไม่เชื่อเรื่องที่เธอพูดแต่ฉันเชื่อในตัวติงจี้หลินเพราะตลอดมาเธอไม่เคยโกหกเลย งั้นก็ตามนี้เลย ติงจี้หลินกล่าวจากวันนี้ไปย้ายไปอยู่กับหลินซือซือพยายามอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอย่างน้อยผู้หญิงสองคนอยู่ด้วยกันก็จะมีคนคอยดูแลกันได้แน่นอนถ้าเธออยากจะให้สบายใจกว่านี้ก็ลองหาผู้ชายสักคนที่ไปฟิตเนสคอยมาส่งผลไม้บ้างก็จะรู้สึกปลอดภัยขึ้น เซินปิงเย่เม้มปากและอยากจะลุกขึ้นไวๆติงจี้หลินไอเด็กบ้าเพื่อดูแลพี่สาวของเธอเธอไม่แคร์ความสุขทั้งชีวิตของฉันเลยเหรอยังจะมาจัดการหาผู้ชายให้ฉันอีก เธอคิดจะขึ้นฟ้าหรือไง ติงจี้หลินยิ้มแย่ๆฉันก็แค่พูดไปอย่างนั้นเองเธอเป็นสาวงามอันดับหนึ่งของฉงชิ่งใจเธอกว้างขนาดนั้นแน่นอนไม่มาคิดเล็กคิดน้อยกับฉันหรอกใช่ไหม พอแล้ว เซินปิงเย่พูดว่าฉันจะย้ายไปอยู่กับซือซือแต่บอกฉันหน่อยเธอมีแผนอะไรอีกและซือซือบอกว่าเธอไม่ยอมรับเธอเป็นเพื่อนในเกมเลยพวกเธอสองคนมีอะไรกันหรือเปล่า ติงจี้หลินสูดลมหายใจลึกฉันต้องรักษาระยะห่างจากเธอ ตอนนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะปกป้องเธออย่าถามมากกว่านี้รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมฉันจะกลับมาเอง รออยู่ด้วยกันกับฉันใช่ไหม โอ้โห ใบหน้าของเซินปิงเย่แดงวันที่อยู่กับซือซือวันคู่กับพี่ปิงเย่วันอาทิตย์อยู่ด้วยกันอย่างนั้นเหรอ ใบหน้าของติงจี้หลินก็แดงขึ้นฉันไม่เกี่ยงนะแต่กลัวไตจะไม่ไหว เซินปิงเย่หัวเราะคิกๆแล้วกลับมาพูดจริงจังเอาล่ะเลิกเล่นได้แล้วมาคุยเรื่องจริงจังดีกว่าฉันกับซือซือจะต้องสร้างกีฬาแน่ๆเธอจะมาด้วยไหม ยังไม่มาฉันจะขอเป็นนักผจญภัยเดี่ยวสักพัก ก็ได้ หลังจากนั้นไม่นานกินอิ่มดื่มพอแล้วติงจี้หลินก็ส่งเซินปิงเย่ขึ้นไปบนอาคารก่อนจะขึ้นแท็กซี่กลับบ้าน เขาอาบน้ำแล้วเข้านอนตั้งปลุกไว้ตอน 5:00 เพื่อให้ได้เล่นเกมในวันแรกเป็นเวลา6 ชั่วโมงพอดี ตอนเช้าไก่ที่เลี้ยงอยู่บนระเบียงของเพื่อนบ้านข้างๆร้องไม่หยุดจากนั้นสุนัขในทั้งละแวกก็เห่าตามกันเป็นทอดๆทำเอาติงจี้หลินปวดหัวก่อนที่เสียงนาฬิกาปลุกจะดังขึ้น โธ่เอ่ย จิตใจที่แข็งแกร่งดุจเหล็กลากของเขาตื่นขึ้นในทันทีเขานั่งขึ้นจากเตียงอย่างรวดเร็วสูดหายใจลึกๆและก้มลงมองผ้าห่มที่ถูกดันขึ้นมาบางส่วนของร่างกายตอนเช้าตรู่ก็ยังแข็งแกร่งดุจเหล็ก นี่แหละฉัน หลังจากรีบล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเขาลงไปข้างล่างร้านอาหารเช้าใต้ตึกเปิดแล้วเขาซื้อโจ๊ก1 ชามและปาท่องโก๋3 อันกินอย่างรวดเร็วข้างถนนจากนั้นก็กลับบ้านเพื่อเข้าสู่ระบบเกม วู เข้าสู่ระบบสำเร็จตัวละครของเขาปรากฏตัวในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ตอนนี้ติงจี้หลินยืนอยู่บนสะพานหินข้างหน้าของสะพานคือเมืองระดับ3ที่ชื่อว่าเถาหัวเจิ้นซึ่งเป็นที่ที่ติงจี้หลินจะใช้พัฒนาในช่วงต่อไป ในเกมเป็นช่วงเช้าหมอกลอยปกคลุมท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นแสงอาทิตย์ค่อยๆทะลุผ่านก้อนเมฆฉายแสงลงมายังเมืองเล็กๆและทุ่งหญ้ารอบๆทิวทัศน์งดงามไม่ธรรมดา ติงจี้หลินในชุดเกราะเต็มยศถือดาบทองที่ถูกเสริมพลังไว้บนหลังพร้อมด้วยผ้าคลุมที่ปลิวสะบัดเบาๆดูราวกับเป็นยอดฝีมือเมื่อเขาข้ามสะพานก็เห็นกลุ่มทหารยืนเฝ้าสะพานอยู่ที่ทางเข้าเมือง ทหารเหล่านี้สวมชุดเกราะเต็มตัวถือหอกไว้ในมือบางคนก็มีดาบที่คาดไว้ที่เอวทั้งหมดเป็นทหารภายใต้การควบคุมของจวนหลินอันมณฑลหลิงโจวแห่งราชวงศ์ต้าฉู่ซึ่งปัจจุบันรับผิดชอบป้องกันเมืองชายแดนเล็กๆแห่งนี้ ที่ด้านหน้าของฝูงชนมีนายพลคนหนึ่งกำลังจูงม้าศึกอยู่เขาเป็นหัวหน้าหน่วยร้อยทหารรักษาการและเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองกำลังที่ประจำการในเถาหัวเจิ้น เจ้าเป็นใคร กลุ่มทหารชักดาบในทันทีอาวุธชี้ไปที่ติงจี้หลินซึ่งเดินลงมาจากสะพาน ข้าเป็นนักเดินทางจากหมู่บ้านไม่หลิน ติงจี้หลินยื่นจดหมายแนะนำตัวนี่คือจดหมายจากหัวหน้าหมู่บ้านขอให้ท่านตรวจสอบ โอ้ หัวหน้าหน่วยร้อยเลิกคิ้วขึ้นยิ้มและกล่าวว่าได้ยินมานานแล้วว่าประตูสู่อีกโลกหนึ่งเปิดออกและมีนักเดินทางมากมายมายังทวีปหยุนเจ๋อเพื่อช่วยพวกเราราชวงศ์ต้าชูกำจัดปีศาจร้าย ในที่สุดข้าก็ได้พบกับนักเดินทางคนแรกแล้ว ติงจี้หลินยิ้มเล็กน้อยรู้สึกภูมิใจในใจที่เขานอนหลับไป6 ชั่วโมงเต็มแต่ก็ยังเป็นผู้เล่นคนแรกที่มาถึงเถาหัวเจิ้นดูเหมือนว่าผู้เล่นคนอื่นๆอย่างปู่โย่หวังโหยจวินและเซวินหยวนต้าผันยังติดอยู่ในหมู่บ้านเริ่มต้นกันอยู่เลย ที่จริงมีบางสิ่งที่เขาไม่รู้ ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ฟอรัมของหมู่บ้านไม่หลินมีแต่คนด่ากันอุตลุดเพราะมีคนชื่อเว่ยอู่ยี่เฟิงฆ่าพ่อค้าขายยาทำให้ผู้เล่นในหมู่บ้านซื้อยาไม่ได้เป็นเวลามากกว่าชั่วโมงแถมยังส่งผลกระทบต่อความเร็วในการทำภารกิจอย่างมาก ตอนนี้ยิ่งมีคนอย่างเซวินหยวนต้าผันและโกหลานถิงชวีใส่สีตีไข่เข้าไปอีกชื่อเว่ยอู่ยี่เฟิงก็เลยกลายเป็นชื่อที่เฉาโชในฟอรัมของเกม แต่ติงจี้หลินไม่รู้เรื่องนี้เลยและถึงจะรู้ก็คงไม่สนใจอยู่ดี ไปเถอะ หัวหน้าหน่วยร้อยรับจดหมายแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้ามีสิทธิ์ที่จะเข้าเมืองเถาหัวเจิ้นโลกภายนอกเต็มไปด้วยอันตรายโปรดระวังตัวให้มาก ได้ขอบคุณ ติงจี้หลินทำท่าโค้งคำนับแบบนักรบตามที่หัวหน้าหน่วยร้อยทำจากนั้นก็เดินเข้าไปในเมืองเถาหัวเจิ้น ในเมื่อเขาเป็นผู้เล่นคนแรกที่เข้ามาในเมืองนี้แน่นอนว่าต้องรีบทำภารกิจต่างๆก่อน เมื่อเข้าไปในเมืองก็เห็นชาวเมืองหลายคนทั้งหญิงสาวที่กำลังซักผ้าอยู่ริมแม่น้ำเขาแอบฟังการสนทนาของหญิงเหล่านั้นหวังจะได้ข้อมูลที่มีค่า เมื่อคืนนี้พี่สะใภ้หลินด่าผัวขี้เมาของเธออีกแล้วรำคาญจะตาย เฮ้อพี่สะใภ้หลินน่าสงสารจริงๆที่มีผัวขี้เมาทั้งตะกละและขี้เกียจวันๆก็อยากจะเมาอยู่ในถังเหล้าอย่างเดียวนอกจากเรื่องบนเตียงแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยจริงๆเธอพูดถูกพอตอนใกล้สว่างผัวขี้เมาของพี่สะใภ้หลินส่างเมาแล้วเสียงร้องของพี่สะใภ้ดังลั่นคนสามถนนไกลก็ยังได้ยินใช่ไหมล่ะ ใช่เลยบางทีก็แอบอิจฉาพี่สะใภ้หลินเหมือนกันไม่เหมือนผัวฉันพอทำเสร็จ 2-3 ทีก็หมดแรงแล้วปากบอกว่าตอนหนุ่มเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ฉันละอยากจะถุยไม่อายบ้างหรือไง หญิงสาวกลุ่มนั้นพากันหัวเราะ หญิงคนหนึ่งที่มีหน้าอกใหญ่กว่าเพื่อนเหลือบไปเห็นติงจี้หลินที่ยืนอยู่บนสะพานจึงลุกขึ้นยืนเช็ดมือบนสะโพกและยิ้มน้องชายดูเหมือนจะเป็นคนแปลกหน้านะมาครั้งแรกที่เถาหัวเจิ้นใช่ไหมมาคุยกับพวกพี่สาวไหม ติงจี้หลินรู้สึกขนลุกรีบวิ่งหนีเข้าไปในส่วนลึกของเมืองทันทีทำให้กลุ่มหญิงสาวหัวเราะกันอย่างดัง ในเมืองมีเด็กนักเรียนคนทำงานรับจ้างมี NPC บางคนที่มีเครื่องหมายภารกิจอยู่บนหัวและบางคนก็ไม่มี ติงจี้หลินสังเกตไปทั่วตามระดับของเขาตอนนี้เขาสามารถรับภารกิจได้พร้อมกัน ติงจี้หลินสามารถรับภารกิจได้เพียงครั้งละ1ภารกิจเท่านั้น ดังนั้นเขาต้องคัดสรรให้ดีภารกิจที่ให้รางวัลน้อยและใช้เวลานานเกินไปควรตัดออกไปจากตัวเลือก สุดท้ายเขามาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งในจัตุรัสกลางเมืองข้างหน้าบ้านมีชายชราใส่เสื้อคลุมสีเทาใช้ไม้เท้าค้ำยันชายชราคนนี้มีผมขาวโพลนเขาดูชรามากแต่ใบหน้ายังมีเลือดฝาดอยู่ชายชราผู้นี้คือผู้ใหญ่บ้านของเมืองเถาหัวเจิ้น ที่หน้าผากของผู้ใหญ่บ้านมีสัญลักษณ์ภารกิจปรากฏขึ้น ชายหนุ่ม ผู้ใหญ่บ้านมองไปที่ติงจี้หลินพร้อมกับยิ้มแล้วกล่าวว่าในเมืองนี้นานมาแล้วที่ไม่มีหนุ่มสาวคนใหม่มาเยือนข้าคิดว่าเมืองเล็กๆของเราที่อยู่ไกลจากเมืองหลินอันคงไม่มีหนุ่มสาวมาที่นี่อีกแล้ว ติงจี้หลินยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าข้ามาจากแดนไกลผู้ใหญ่บ้านมีอะไรจะสั่งการก็พูดมาได้เลย ดีข้าจะไม่อ้อมค้อม ผู้ใหญ่บ้านยิ้มแล้วพูดว่าแม้ว่าเถาหัวเจิ้นจะมีทหารรักษาการกว่า100 คนและมีทหารมาจากจวนหลินอันมาช่วยแต่จำนวนทหารก็ยังคงน้อยเกินไปและรอบๆเมืองยังมีมอนสเตอร์เพิ่มมากขึ้นทุกวัน เขามองไปทางทิศเหนือขมวดคิ้วและกล่าวอย่างกังวลว่าพลังจากหุบเหวลึกกำลังคืบคลานเข้ามาข้ารู้สึกได้ถึงความน่ากลัวนั้นชายหนุ่มรอบๆป่าเนินทางทิศเหนือของเถาหัวเจิ้นมีฝูงหมาป่าที่ถูกปีศาจครอบงำมันทำร้ายผู้คนและสัตว์เลี้ยงของเรามากมายเจ้าจะไปกำจัดพวกมันได้หรือไม่ ไม่มีปัญหาติงจี้หลินตบหน้าอกและกล่าวว่าข้าจะจัดการให้เอง ทันใดนั้นมีเสียงกริ่งดังขึ้นข้างหูของเขา ติง ระบบแจ้งเตือนว่าเจ้าได้รับภารกิจในการกำจัดหมาป่าปีศาจ เนื้อหาของภารกิจคือเดินทางไปยังป่าเนินทางทิศเหนือของเมืองเถาหัวเจิ้นกำจัดหมาป่าปีศาจและนำเขี้ยวของหมาป่าปีศาจ100ซี่มามอบให้ผู้ใหญ่บ้านเจ้าจะได้รับรางวัลมากมาย สำเร็จแล้วภารกิจระดับ B ติงจี้หลินเลิกคิ้วเล็กน้อยในช่วงต้นเกมผู้เล่นส่วนใหญ่จะได้ภารกิจระดับ C D E หรือ F การได้รับภารกิจระดับ B ถือว่าโชคดีมาก หรือจะเป็นเพราะค่าโชค3หน่วยที่เขามี เขาเดินผ่านเมืองมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือไม่นานก็มาถึงป่าเนิน ที่นี่เป็นป่าที่มีเนินลาดเล็กน้อยในป่ามีหมาป่าที่ขนยุ่งเหยิงเดินไปมาพวกมันหิวโหยมานาน เมื่อเห็นติงจี้หลินซึ่งดูเหมือนเหยื่ออันโอชะเดินเข้ามาดวงตาของพวกมันก็ส่องประกายแสงสีฟ้าอ่อนๆ แข่ง ติงจี้หลินชักดาบทองออกมาถึงเวลาลองใช้เทคนิคต่อสู้แบบกลุ่มของเขาแล้วหากสำเร็จความเร็วในการเลื่อนระดับต่อไปก็จะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนจรวดหากถึงระดับ30เร็วๆนี้และเรียนรู้ skill เกราะคุ้มดาบจะทำให้เขามีความสามารถทั้งในการโจมตีและป้องกันซึ่งเป็นเส้นทางของนักดาบอย่างแท้จริง แต่ว่าเขายังไม่รู้ว่าจะได้ skill เกราะคุ้มดาบมาจากที่ไหน แม้ว่าเกราะคุ้มดาบจะเป็น skill ที่ใช้ได้ทั่วไปแต่ไม่สามารถเรียนรู้จากผู้ฝึกสอนอาชีพได้ต้องหวังพึ่งให้ผู้เล่นได้หนังสือ skill นี้จากการ drop ของ monster ในอดีตมีนักดาบหลายคนที่ติดอยู่กับ skill นี้เป็นเวลานานบางคนแม้แต่เลเวล 40 ก็ยังไม่ได้เรียนเกราะคุ้มดาบเลย